สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Moove นะครับ Honda Moove ล้อแม็ก คันนี้ล้อแม็กรถบ้านนะครับผมปี58จดพฤศจิกายน58รถสวยเดิมนะครับรถบ้านสวยเดิมไฟหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับด้านหน้า ยาง ก็ยัง 70-80% นะครับล้อแม็ก เดิมๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ก็มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยคันนี้เครื่องดีศูนย์ดีตรวจเช็คให้เรียบร้อย แจ มีดอกเดียวนะครับผม บังลมก็ยังสวยอยู่ไม่มีรอยล้มเบาะนี่หุ้มมาใหม่นะครับเป็นลาย ไม่ใช่ลายเดิม ชุดสีไม่มีรอยนะครับท่อเดิม ล้อแม็ก12ให้ดูใต้เครื่องนะครับ เครื่องก็ยังสวยๆอยู่ ยางหลังก็ 70-80% นะครับ ล้อแม็กเดิมติดรถ ยางนี่เขาใส่มาเบอร์ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นจากเบอร์เดิมเบอร์หนึ่งนะครับ ป้ายกรุงเทพมหานครนะครับ ระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์ดีหมดนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อย ครับ ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยล้มมีรอยขูดขีดนิดๆหน่อยๆโช้คก็ยังดีๆอยู่นะครับ เม็ดสายพานน้ำมันเฟืองท้าย ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยครับน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบให้สมบูรณ์ดีหมดนะครับพร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะใหญ่นะเจาะ ใส่หมวกกันน็อกได้สบายเลยครับ สวยเลยครับ สวยเดิมใช้น้อย 30,000 กว่าโลนะครับคันนี้ ก็มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน กระจกก็เดิมนะครับ เป็นคอมไบเบรกนะครับคันคอมไบเบรก มี idling stop บังลมหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายนี่ก็ สวยนะครับไม่มีรอยล้มนะไม่มีรอยขูดปล่อยมือได้สบายครับศูนย์ดีเครื่องดี ตัดเครื่องให้ดูนะครับ ตอนนี้ไมล์ก็ 34,533 นะครับ เครื่องเงียบนะครับเดี๋ยวให้ดูมีควันขาวอะไรบ้างครับ ระบบ idling stop นี่สมบูรณ์นะครับตรวจสอบให้แล้วทำงานอยู่ ครับผม เสียงเครื่องแน่นๆนะครับเดิมๆนะครับท่อเดิม คันนี้เปิดราคาขายที่ 25,500 บาท ครับผม ภาษี เดือน 11 ปี 66 ครับผม จะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0851185995 ส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยเก็บเงินปลายทาง ครับผม แล้วที่ร้านเรามีขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ ใครสนใจจะผ่อนก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ครับผม รายละเอียดต่างๆของรถผมมีลงไว้ที่ คำว่าเพิ่มเติมนะครับกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติม จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับของรถคันนี้ ครับเป็นรถบ้านนะครับ ครับขอบคุณมากครับ